สวัสดีค่ะ เช็คอินที่เที่ยวจะพาเพื่อนๆไป About Happiness คาเฟ่เปิดใหม่ feel เรือนกระจกกลางสวน ที่มีบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยค่ะ คาเฟ่นี้อยู่ย่านไทรม้านนทบุรีนี่เอง ถ้ามารถส่วนตัวนะคะ สามารถจอดรถหน้าร้านได้เลย หรือถ้าหากเดินทางด้วยรถไฟฟ้า แนะนำให้ลงที่ MRT สายสีม่วง สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ แล้วเรียกรถต่อไปที่ร้านได้เลยค่ะ About Happiness Cafe ตกแต่งด้วยกระจกใส ตั้งอยู่โดดเด่นท่ามกลางสวนสีเขียว ที่มีต้นไม้ใหญ่คอยให้ร่มเงา บรรยากาศดีมาก มีที่นั่งทั้งโซน Indoor Outdoor นะคะ เป็นอีกคาเฟ่ที่ถ่ายรูปแล้วแสงสวยมากๆเลยนะคะ น่าจะถูกใจสายถ่ายรูปกันเลย แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็เป็นมุมที่นั่งแบบชิลๆนะ บรรยากาศร่มรื่นติดริมคลองนะคะ โดยแต่ละมุมนะจะมีพัดลมให้ด้วย เพิ่มความเย็นสบายให้ค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะ ก็จะมีที่นั่งให้เลือกนะคะ หลากหลายมุมเลย ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนนะคะ ก็สามารถนั่งชิลได้สบายๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็เลือกนั่งได้ตามใจชอบเลยนะ คาเฟ่เป็นเรือนกระจกใสๆแบบนี้เลยนะ ภายในร้านนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มนะ จะเป็นกาแฟแบบ Specialty Coffee นะคะ ผ่านการคั่วเองเบลนด์เองนะคะ รสชาติจึงมีความโดดเด่นมากๆ นอกจากนี้นะก็ยังมี Non Coffee ด้วย แล้วก็ยังมีนะคะในส่วนของขนมปัง แบบนี้เลยนะ แล้วก็มีเค้กนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีไอศครีมโฮมเมดด้วย โดยโซนคาเฟ่จะเปิดเวลา 8 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะคะ ส่วนเรานะก็สั่งมัทฉะลาเต้มาค่ะ รสชาติคือหอมชาเขียวนะคะ กลมกล่อมแล้วก็ไม่หวานมากด้วยนะ เมนูไฮไลท์ของที่นี่คือบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ ราคา 79 บาทค่ะ ตักไก่เติมเส้นได้ไม่อั้นเลยนะ โอ้ยหิวแล้วค่ะ ต้องจัดบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วล่ะ นี่คีบน่องเลยนะ ให้จุกๆกันไปเลย มีข้อไก่ด้วยนะคะ ใครชอบข้อไก่แบบกรุบๆนะ แนะนำเลยนะคะ เราชอบมากเลยนะ ขอตักไป2ช้อนเลย แล้วก็ยังมีเลือดนะคะ แต่เราไม่ค่อยชอบกินนะ นอกจากนี้ค่ะ มีตีนไก่ด้วยนะ อุ๊ย ขอเลือกอันใหญ่ๆเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ยังมีมะระนะคะ มีหนังไก่แล้วก็ผักต่างๆ ก็เลือกตามชอบได้เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะ เราก็มาตักน้ำซุปกันค่ะ รสชาติน้ำซุปนะคะ ก็จะกลมกล่อมนะ ก็ออกหวานนิดนึงนะคะ ตามแบบฉบับก๋วยเตี๋ยวไก่เลยค่ะ ชอบรสไหนนะคะ ก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลย นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำดื่มต่างๆ ไว้บริการด้วยนะคะ โซนบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่จะเปิดเวลา 10 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ About Happiness คาเฟ่นี้ทำให้เรามีความสุขก้อนใหญ่เลยนะ พอได้มาจิบเครื่องดื่มฟินๆ ไปกับธรรมชาติ พอหิวนะก็ได้ทานบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ ซึ่งตรงกับคอนเซปต์ร้านเลยค่ะ คือ About Happiness นั่นเองค่ะ อย่าลืมแวะกันมานะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง เช็คอินที่เที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ